สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเกม Tensura King of Monster หรือเกิดมาทั้งที่กับเป็นสลามมาแล้วนะ ก็วันนี้นะครับเรามีข่าวสารมาอัปเดตเรื่อง patch ที่จะมาถึงในอนาคตเนาะก็เป็น patch ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เป็น patch ที่ทาง Official เนี่ยประกาศออกมาเองเลยนะถึงเรื่องของการ collab ระหว่างเกม Tensura แล้วก็อนิเมะเรื่อง Overlord นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น patch ที่ผมคิดว่าใหญ่มากนะน่าจะไม่มีแค่ตัวละครอย่างเดียวนะครับน่าจะมีระบบใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะพร้อมกับ patch ที่จะมาถึงนี้เลยนะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้สามารถที่จะโหลดได้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเคครับก็หลังจากที่ทราบข่าวนะครับว่าจะมีการอัปเดตในวันที่ 1 ที่จะมาถึงนี้นะก็เป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะไม่เสริมทัพให้พร้อมกับการอัปเดตเนาะ ผมก็เลยเตรียมของลุงไว้นะครับผมประมาณ 35 ชิ้นนะเพื่อหา option ที่เหมาะสมกับตัวละครนะครับผมเพราะว่า จากความเกลือของผมเนี่ยซึ่งผมทราบเลยนะว่าเพื่อนๆก็คงจะเป็นแบบผมเนาะ option ที่เราหาเนี่ยมันไม่เคยมาเลยนะครับอันนี้คือของที่ใช้ไม่ได้นะแต่ผมไม่อยากจะย่อยทิ้งเพิ่มไปมากกว่านั้นแล้วนะก็เลยเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับหลังจากนี้ โอเคก็วันนี้ 35 ชิ้นนะครับผมคิดว่าน่าจะมีออฟดีๆสักชิ้น 2 ชิ้นก็พอนะ เนื่องจากว่าผม เห็นอีเวนต์จำกัดซื้อนะมาให้เตรียมพร้อมสำหรับ patch ใหม่แน่ๆเลยนะครับผมเนี่ยมีเวลาอีก 6 วันที่เหลือเนาะผมก็เลยจัดแพ็คนี้ไปเลยนะครับแพ็คละ58 ดาวเนาะ สามารถซื้อได้ 3 ครั้งนะครับผมก็จัดเต็ม max ไปเลยนะครับผม <laughs> โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จัดกันเลยแล้วกันนะ เราจะเริ่มกันที่เซตที่มีน้อยที่สุดนะครับเซตปรารถนาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับเซตปรารถนาว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้นะครับมันต้องหาเป็นcritical damage หรือไม่ก็โบนัสโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเป็นโจมตีปกติเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะครับ เฮ้ย อ๋อโหอันนี้คือออฟหลักค่อนข้างสวยแล้วนะสำหรับตัว damage นะครับแต่ว่าไม่มีโบนัสโจมตีก็ตัดทิ้งเหมือนกันนะครับผม อันสุดท้ายนะ โอเคก็ห่วยเหมือนกันนะครับผมอย่างน้อยนะต้องเป็นโบนัส damage นะหรือไม่ก็เป็น option อย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่ HP อย่างเดียวอย่างนี้นะ มันจะมีหลายๆอย่างนะครับอาจจะเป็นโบนัสค่า HP อย่างนี้ก็ค่อนข้างโอเคสำหรับสายแท้งนะ โอเคถือว่าเซตปรารถนาเราตกหมดเลยนะครับ5ชิ้นนี้ อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย ต่อมา เป็นเซต Storm แล้วกันนะครับผมอันนี้ค่อนข้างคาดหวังนะปรารถนาเนี่ยผมไม่ค่อยคาดหวังสักเท่าไหร่นะเป็นการเสริมดวงแล้วกันนะครับเปิดเสริมดวงไป โอเคครับ ไปเราไปดูกัน หวังว่าจะมี option ดีๆที่ผมตามหานะ ดาบ2เล่ม โอ้โห อันนี้สวยมากนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะ มีค่า critical ให้แล้วก็ critical damage ให้นะครับผม มีโบนัส HP ให้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นโบนัสป้องกันนะ แต่ผมคิดว่าผมจะอาจจะนะครับที่จะตีบวกเพื่อหาค่า critical นะ เพราะว่าผมหาค่า critical จาก ของลุงเนี่ยค่อนข้างยากมากนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมนะ ผมบอกเลยว่ามันหายากจริงๆนะสำหรับค่า critical เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆแล้ว option มันค่อนข้างที่จะโอเคนะ ถ้าไม่มีโบนัสป้องกันนะ เปลี่ยนเป็นโบนัสโจมตีนี่ผมจัดเต็มเลยนะครับผม ฮึบ อันนี้ค่อนข้างแย่นะ บอกเลยว่าแย่เลยนะครับ ต่อมาชุดนะครับ โดยรวมแล้วก็โอเคนะ มีโบนัสโจมตี โบนัส HP แล้วก็มีค่าบล็อกนะครับ อีกอันนึงเป็นโจมตีนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม กางเกง โบนัสโจมตี โบนัสป้องกัน ป้องกัน โบนัส damage นะครับ ก็ถ้ามันลงโบนัสโจมตีแล้วก็โบนัส damage เนี่ย ก็จะเป็น option ที่โอเค แต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ดีนะ สร้อยนะครับ option ข้างในค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่ามันเป็นโจมตีปกตินะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ตัดทิ้งเหมือนกันนะครับผม มันจะห่วยอะไรขนาดนั้นนะ10 ชิ้น แหวนเราได้3อันนะ3วงนะครับผม ได้ค่าบล็อกมานะ โอเค อันนี้สามารถที่จะใส่กับแท้งได้อยู่มั้ง ก็พอได้อยู่นะครับ มีบล็อก 32% นะ แล้วก็มีโบนัสป้องกัน แล้วก็โบนัสค่า HP นะครับ แต่ว่าถ้าแท้งผมก็คงไม่ใส่เซต Storm เนาะ ก็ อันนี้ ก็ไม่ค่อยโอเคครับ มันค่อนข้างที่จะกึ่งๆ แท้งกึ่งๆ damage มากไปนิดนึง แต่มีค่าบล็อกค่อนข้างเยอะนะ อาจจะเก็บไว้ก่อนนะ เผื่อใช้ได้ในตัวในอนาคตเนาะ อาจจะมีตัวที่แบบว่า เหมาะสมกับเซตพวกนี้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้ค่อนข้าง ไม่โอเคนะ เพราะว่า option หลักเราไม่ต้องการป้องกันนะครับผม โบนัสค่า HP โบนัสโจมตี โบนัสป้องกัน ป้องกัน โอเค ป้องกันเยอะเกินไปนะ โอเค ถือว่าเซต Storm เรา ตกรอบหมดเหมือนกันนะครับ มีแค่ผ่านแค่ประมาณชิ้น2ชิ้นนะ ที่มันก็ไม่ได้ผ่านนะครับ มันแค่ อาจจะเอาไปใช้ได้ในอนาคตนะครับ ต่อมาเป็น เซตนินจาแล้วกันนะครับผม การเสิร์ฟทัพของเราในวันนี้น่าจะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะผมว่า โอเค เหลือ20 ชิ้นนะ อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะครับผม โอ้โห ดาบนินจาเพื่อน ตัดทิ้งเลย อันนี้ห่วยแตกมากนะครับ โอเค เราได้ชุดมา3ตัวเนาะ ห่วยนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ กลางๆ ไม่ได้ดีมากนะ แต่ก็กลางๆ ถ้ามันลงโจมตีหมดอะไรอย่างนี้ก็โอเค โอเค ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีค่าบล็อกค่อนข้างเยอะนะ กางเกงห่วยแตกนะครับผม <laughs> คือป้องกันออกค่อนข้างบ่อยนะของลุงนะครับไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมถ้าออกแบบนี้เนี่ยจะค่อนข้างโอเคนะถ้ามันลงโบนัส damage ค่อนข้างเยอะแล้วก็โบนัสโจมตีค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะถือว่าลงตัวเลยนะสำหรับผม เห็นไหมเพื่อนๆ critical ไม่ออกเลยนะออกแค่อันเดียวก็คืออาวุธที่ผมบอกนะครับที่ผมล็อกไว้นะ เนี่ยก็คือออกแค่อันนี้อันเดียวเลยนะ ที่เหลือแทบไม่ออกเลยนะครับ critical โอ้โห เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะ ใช่ไหมใช่ครับ <laughs> มีคุยคนเดียวละมีโบนัสโจมตีแล้วก็โบนัสโจมตี2อันนะทำให้ค่อนข้างที่จะโอเคเนาะ เดี๋ยวเราลองหยอดไปก่อนแล้วกันนะครับ สักบวก9แล้วกัน มันมีสูตรนะครับว่าต้องใส่ให้เต็ม max นะแล้วมันจะลงแบบโจมตีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็พูดไปเรื่อยอะ โอ้โหลงกระจายชิป โอเคเดี๋ยวเราลองใส่บวก12ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไป ได้อยู่นะได้อยู่นะ เราใส่เต็มเลยครับตอนนี้ หินก็ไม่ค่อยจะมีเนาะ เราต้องใส่ให้มันพอดีนะครับเอาเป็นเคล็ดนะ โอเค โอเคครับก็ ไม่ได้แย่นะเอาไปใช้ได้นะครับก็ balance นิดนึงมีค่าบล็อกค่อนข้างเยอะแล้วก็โบนัสโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับโบนัสโจมตีรวมกันประมาณ115นะก็เก็บไว้นะครับ โอเคแหวน1วงนะ โอเค option หลักค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า option รองไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้จริงสักเท่าไหร่นะตัดทิ้งนะครับ มาหน่อยเพื่อน ฮึบ โอเคห่วยแตกนะครับคือต่อให้เป็นเซตแทงก็จริงนะแต่ว่ามันไม่มีโบนัสเลือดนะโบนัสค่า HP นะครับก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้จริงๆนะ อันนี้ก็ ไม่ค่อยดีนะ ค่อนข้าง กึ่งๆ ไปทางด้านแย่นะครับ ก็ไม่ใช้เหมือนกันนะเฮ้ยผมได้มาชิ้นเดียวเองนะ มันจะเกินไปหรือเปล่า ผมว่ามันเกินไปแล้วนะ เพื่อนๆอย่าลืมดองสมุดฟ้านะครับตอนนี้มันเป็น คาริออนใช่ไหมแต่ว่าตัวมันก็ค่อนข้างเก่งนะจริงๆผมก็ดองไว้นะครับไม่ได้เปิดแต่ว่าพออ่าน skill แล้วเนี่ย ก็จัดหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้ของผมใส่เป็น เซตค่อนข้างมั่วอยู่นะเพราะว่าเซตแท้งผมใส่ให้คุโรเอะนะครับตอนนี้ damage หลักผมมีแค่ชิสุเนาะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ใส่ของให้มัน จัด combo ก็พอนะครับชิสุค่อนข้างที่จะ โอเคนะถ้าผมอัด5ดาวได้นี่ก็จะเป็นเรื่องที่ perfect มากนะครับผมเพราะว่า damage มันจะเฟื่องฟูไปมากกว่านี้นะผมใส่เป็น critical damage 136% แล้วก็ bonus damage 129% เนาะมันก็เลยทำให้ถ้าคีเนี่ยบอกเลยว่าตัวแตกจริงๆนะครับผมตัวแตกแน่นอนนะ Base attack มันอาจจะน้อยนะครับแต่ว่าพอตีจริงๆแล้วมันตีแรงมากเลยนะครับ แต่หลังๆแล้วผมคิดว่าค่าทลายเนี่ยค่อนข้างที่จำเป็นจะจำเป็นนะเพราะว่าถ้ามันติดบล็อกเนี่ย มันจะตีค่อนข้างเบานะครับผมโอเค ต่อมาเลยแล้วกันนะครับ เซตเทพพยากรณ์ในตำนาน ขอหน่อย โอ้โหเราได้ดาบมา4เล่มนะครับแล้วก็ได้ สร้อยแล้วก็แหวนแล้วก็กางเกงมานะได้แค่นี้นะครับผม โอเค เริ่มกันที่ดาบเลยนะครับผมเปิดจากหลังมาหน้านะ ปึ๊บ ตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งครับเฮ้ยเกินไปเพื่อน โอ้โห4เล่มห่วยทุกเล่มนะครับผมอันนี้เรา เหลือความหวังอีกแค่6ชิ้นเท่านั้นนะครับผม โอเคเราไม่ได้เสื้อเนาะเราได้กางเกงมา2ตัวนะครับผม เปิดจากหน้าไปหลังบ้าง <laughs> อาจจะใช้ได้ในอนาคตเพราะมีค่าทลายนะเพราะว่ารู้สึกว่าในอนาคตอาจจะต้องใช้ค่าทลายนะ อันนี้คิดว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้โหห่วยแตกมากเลย เทพยากรจริงปะเนี่ย6ชิ้นห่วยหมดเลยนะครับผม ขอสร้อยดีๆหน่อยแล้วกันแบบว่า critical damage อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคโบนัสโจมตีนะแต่ว่า option ข้างในก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันควรจะมีโบนัสโจมตีเพิ่มเข้าไปนะแต่ไม่ก็มีโบนัส damage อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่อันนี้มันไม่มีนะมันเป็นสายข้างในมันเป็นสาย ค่อนข้าง balance เกินไปก็เลยเอามาใช้ไม่ได้จริงนะครับ โอเคแหวน3วงสุดท้ายนะครับ เปิดจากตรงกลางไป โอ้โหจริงๆแล้วมันสวยมากนะครับผมถ้ามันไม่เป็นป้องกันนะ ปวดหัวเลยว่ะ คือเนี่ยผมอยากได้แบบนี้นะคือต่อให้ option ลงป้องกัน2ชิ้นนะแต่มันได้ลงคีย์3อันผมก็ใช้นะครับเพราะว่า ค่า critical หายากมากนะครับในของลุงนะ คือเปิด100ชิ้นเนี่ยมาชิ้นเดียวจริงๆนะใครที่มีก็เก็บไว้ดีๆนะครับผมบอกเลยว่า rare item แน่นอน โอเค ปึ๊บ โอ้โหห่วยแตกนะครับ เพื่อถ้าอันเนี้ยเป็นโบนัสป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็อาจจะหยิบมาใช้อยู่นะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยป้องกันเราอาจจะเยอะกว่านี้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะคุ้มค่ากว่าตอนนี้อาจจะ แบบนี้อาจจะคุ้มกว่าไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะผมไม่ได้ลง detail เรื่องค่าป้องกันสักเท่าไหร่เนาะ โอเคชิ้นสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะ ลองของนี้ต้องลองนะครับผม เราจะบวก9เหมือนเดิมนะครับ เราจะใส่เกินไป5ครั้งนะ ให้มันลงโบนัสโจมตีนะครับผมก็งมงายไปเรื่อย โอเคนะครับลงจริงด้วยนะลงได้และ ห่วยชิบเป่งนะครับ แต่ผมอยากลองอะไรนิดนึงนะ ถ้ามันลง critical เยอะๆเนี่ยผมจะใช้เลยนะ แบบว่าลงสัก4ช่องนะครับแต่ว่ามันไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะ ไป Oh my god what the fuck ไม่ลงเลย ผมเริ่มหัวร้อนแล้ว โอเค เรามาลงที่ดาบแล้วกันนะครับผม น่าจะได้แค่ขั้น9นะ โอเค ไป สวยอยู่นะ ดาบสวยอยู่นะ แต่ว่ามันไม่มีโบนัสโจมตี แต่ผมคิดว่าโบนัสโจมตีอาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองใส่เต็มเลยแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะ ย่อยเลยแล้วกันนะครับผม ลาก่อนเพื่อนๆ ไป ใส่เต็มนะครับ กดเร็วมีชัยไปกว่าครึ่ง ลงโบนัส HP ก็ยังดีกว่าลงโบนัสป้องกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ แล้วเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ หากมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมผมจะมาอัปเดตให้เสมอนะ ก็หวังว่าจะมีคนมาเล่นเกมนี้กันเยอะๆนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตแล้วก็จะมีการเพิ่มหมวดอะไรต่างๆขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็แล้วมาเจอกันนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน
新たな世界始めようか。